ที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะคือเพลงโคราชนะคะซึ่งเพลงโคราชเนี่ยไม่มีประวัติบันทึกไว้ว่าเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่แต่มีตำนานเล่าว่านะคะมีพรานไปเจอพญานาคค่ะที่หนองบุญนาคซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นอำเภอหนองบุญมากไปแล้วนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงพญานาคสาวเนี่ยร้องเพลงก็เลยนำมาร้องต่อๆกันมานั่นคือความเชื่อแต่บางตำราก็บอกว่าเป็นการดัดแปลงมาจากลิเกหรือลำตัดซึ่งเพลงโคราชที่เรียกว่าเพลงโคราชเนี่ยเพราะว่ามีที่จังหวัดนครราชสีมาที่เดียวเลยถึงเรียกว่าเพลงโคราช
มันก็คล้ายๆฉ่อยเหมือนกันนะ
คล้ายๆฉ่อยนะคะเขาจะว่ามันอาจจะมีการดัดแปลงมาแต่ความง่ายของเพลงโคราชคือการแต่งกายไม่เยอะเหมือนลิเกจะมีแค่การนุ่งโจงกระเบนแล้วก็ใส่เสื้อแล้วก็ผู้ชายจะมีผ้าขาวม้าคาดพุงเท่านั้นเองคาดตรงเอวตรงนี้เรียกว่าคาดพุงเนาะคนโคราชแล้วก็ไม่มีดนตรีใดๆค่ะเป็นการร้องสดนะคะโดยการเริ่มต้นเนี่ยเขาจะมีการเอามือป้องหูนะคะแล้วก็ชัยยะที่ชายอะไรของเขาอะนะตามสไตล์นั่นคือเอกลักษณ์ของคนโคราชที่มีมายาวนานมากค่ะนี่คือเพลงโคราช เลิศมาก